กรณีที่เหมาฮวาอูฉันได้มอบความไว้วางใจให้คุณซันก่อนออกจากบริษัทลู่กวางถ้าคุณมีคำถามคุณสามารถติดต่อเขาได้โดยตรงมันไม่เกี่ยวกับผมแล้วแค่นี้นะ
เร็วเข้าเร็วเข้าผู้บริหารคนใหม่มาแล้วเร็วๆหน่อยเจเจเขาทำงานเรียบร้อยหรือยังหนูยังกินข้าวเช้าไม่เสร็จทุกคนแขวนบัตรให้เรียบร้อยไม่ต้องไปแล้วมารวมกันที่นี่เร็วหน่อยรวมตัวรวมตัวพร้อมกันแล้วใช่ไหม
โอ้ยเลย
เรียบร้อยครับ
ค่ะเรียบร้อยแล้วกันพวกเรา
โอเคไปค่ะ
ไปพวกเราไป ไปพวกเราไป
สวัสดีทุกคน
เฮ้ย
อืมเป็นอะไรอืม คุณจางนี่คือผอกู้
สวัสดีค่ะผอ.กู้ดิฉันจางเซียตัวแทนฝ่ายประชาสัมพันธ์และนี่เจเจผู้ช่วยคุณ
สวัสดีเช้านี้ฉันมาเร็วเกินไปหน่อยหวังว่าจะไม่รบกวน
เออไม่เลยค่ะผอ.กู้ค่ะฉันจะพาไปที่ออฟฟิศ
ไม่แน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรครับให้เจเจียพาผมไปดีกว่า
คุณ
เอ๊ะ นี่คุณท้องได้ห้าหกเดือนแล้วใช่ไหมครับ มาวันแรกก็ได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสุขของพวกคุณผมนี่โชคดีจริงๆพักผ่อนเยอะๆนะครับ
<laughs> เออผอ.กู้คะท่านประธานกำลังเดินทางมาจะมาถึงภายในครึ่งชั่วโมงค่ะ
ครับรบกวนคุณแล้ว
เออไม่รบกวนเลยค่ะเออคือถ้าคุณอยากได้อะไรบอกฉันได้เลยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีอะไรจริงด้วยสิคุณช่วยซื้อมื้อเช้าให้ผมได้ไหมเอาอาหารเบาๆก็พอนะครับ
ได้ค่ะเอาเป็นอาหารในโรงอาหารบริษัทไหมคะหรือมีอะไรที่คุณไม่ทานบอกได้นะคะฉันจะได้จำไว้
อะไรก็ได้ครับผมทานได้หมด
ค่ะ
สามปี แค่สามปีแล้วผมจะกลับมา
ไม่ได้ ถ้าคุณไม่กลับมาล่ะ
รอโอกาสนี้มาตั้งนาน ผมหวังว่าคุณจะเข้าใจผม
แล้วมีใครเข้าใจฉันบ้างไหม
เรายังอายุน้อยอยู่แต่มันถึงเวลาที่เราจะทำงานเพื่อเราไม่ใช่หรือไง
งานงานคุณทำอะไรนอกเหนือจากงานของคุณบ้าง
คุณใจเย็นก่อนสิ
ช่วงนี้เราอย่าเพิ่งคุยกันเลยดีกว่า รอให้เราสองคนเย็นลงก่อน
หยวนหลี่เจียง
เขาเป็นผู้อำนวยการของบริษัทหยวนชื่อ ธุรกิจที่ยอดเยี่ยมที่ประสบความสำเร็จ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเขาเพิ่งซื้อธุรกิจขนาดเล็ก มีพนักงานน้อยกว่าหนึ่งร้อยคนและมีหนี้อีกเป็นภูเขา การจัดการภายในก็ยังไม่เป็นระเบียบ ไม่รู้จริงๆว่าเขาคิดอะไรอยู่
เขาจะทำมันให้สำเร็จโดยการใช้ฉากบังหน้า
เป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ บริษัทนี้เคยประสบปัญหากับการปรับโครงสร้างสินทรัพย์มันรวมบริษัทที่ได้รับการจดทะเบียนและถูกเพิกถอน มีแนวโน้มมาก
ผู้อำนวยการกู้ อย่าบอกนะว่า คุณต้องการช่วยเขาแก้ปัญหานี้น่ะ
หากเงื่อนไขเป็นที่น่าสนใจ ฉันจะพิจารณามัน เชิญ
เออผอ.กู้คะนี่อาหารเช้าคุณค่ะ
ครับ วางตรงนั้นได้เลย
เออผอ.กู้คะดูเหมือนประธานตรงจะมาถึงแล้วค่ะ อ๋อแล้วอาหารเช้าของคุณล่ะ
ประธานหยวน สวัสดีครับ
<laughs> อ่าได้ยินมาว่าคุณมาถึงนานแล้วเหรอ
วันแรกผมอยากมาทำความคุ้นเคยกับทุกคนนะครับ
คุณนี่ขยันเกินไปแล้วนะผมเป็นประธานยังรู้สึกกดดันเลยนะเนี่ยฮะ <laughs> เอาไปที่ออฟฟิศผมดีกว่าปะ
ครับ
อ่ามามา
เออนี่คือ
อ่าฮะนี่ลูกชายผมเองหยวนหยางหยวนหยาง นี่คือผอ.กู้นะคนที่มีพรสวรรค์ที่ฉันนำเข้ามาในบริษัทผ่านเงื่อนไขที่ดีเขาจัดการธุรกิจขนาดใหญ่ของบริษัทฉันได้ แกต้องทำให้ได้เหมือนอย่างเขาเข้าใจไหม
คุณคงเป็นลูกชายของท่านประธาน
อ่าฮะ
คุณชายหยวน ยินดีที่ได้พบครับ เออ <laughs> เมื่อย วันแรกในการทำงานของผมก็ได้รับการตรวจสอบจากลูกชายของคุณซะแล้วนะครับเนี่ย
อ่ะเฮ้ยแม่ คุณกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ฮะผู้อำนวยการกู้วันนี้ผมนำลูกชายที่ไร้ประโยชน์ของผมกลับมาเพื่อที่เขาจะได้เรียนรู้จากตัวคุณ เรียนรู้ความฉลาดของคุณ รู้วิธีการจัดการทางธุรกิจของคุณทำให้เขาดีขึ้น
คุณก็พูดเกินไปครับ ผมก็แค่แก่กว่าคุณชายหยวนเลยได้ทำงานมากกว่าเฉยๆนะครับ
เอ้ย บางคนแม้กระทั่งทำงานมาตลอดชีวิตยังมีความสามารถไปถึงครึ่งหนึ่งของคุณเลยนะ ฮะผู้อำนวยการกู้ ที่ผมพาเข้ามาวันนี้เพื่อที่คุณจะได้มาเป็นครูของเขา อย่าลังเลที่จะแก้ไขเขาให้สอนเขา ให้ดูเหมือนคนในตระกูลหยวนสักหน่อยหนึ่ง
อย่าพูดอย่างนั้นเลยนะครับ เคยมีคำกล่าวที่ว่าพ่อแม่ที่ดีไม่มีทางที่ลูกเลว เป็นที่เห็นกันว่าคุณชายหยวนเป็นคนมีเสน่ห์ จะให้เขาไปเรียนรู้กับพนักงานทั่วไปก็เกรงว่าจะวุ่นวาย ผมว่า คุณคงต้องเลือกการดูแลของผม คนที่สามารถสื่อสารกับคุณชายหยวนได้ดี ในสามปีเขาจะกลายเป็นคนที่สุดยอดมากแน่ๆครับ
ฮ่าอะไรอ่ะทำไมทำตัวแบบนี้
ตัวตนผมไม่ชัดเจนหรือไง เขาไม่ได้ตั้งใจจะมาสอนอะไรผม ยิ่งไปกว่านั้น ผมไม่จำเป็นต้องรับการสั่งสอน
ไม่ว่าผอ.กู้ต้องการสอนหรือไม่ แกก็ต้องทำงานที่บริษัทนี้อยู่ดี
ทำไมผมต้องทำงานที่บริษัทด้วย ผมทำไม่เป็น
ถ้าไม่รู้ก็เรียนรู้ซะฉันไม่อนุญาตให้แกกลับไปที่ค่ายทหารนั้นอีกอย่างแน่นอน แกจะไปไหน
ไม่ต้องห่วง ผมแค่ไปเดินเล่นเท่านั้นน่ะ เพื่อมันจะช่วยคนอื่นไม่รู้สึกอึดอัด ผู้อำนวยการกู้ ผมให้ความนับถือคุณอยู่นะครับ ผมหวังว่ามันจะไปถึงคุณ
ดูมันสิ
ประธานหยวน ถึงแม้ว่าคุณอยากจะให้ลูกชายคุณไว้ใจผม แต่ก็ไม่เห็นต้องว่าเขาแบบนั้นก็ได้นี่ครับ เขายังเด็ก
อย่าคิดว่าเขาเป็นเด็ก สอนเขาเท่าที่ควรได้เลยแล้วก็อย่าดีกับเขาเกินไปด้วย ไม่ต้องห่วงนะผมสนับสนุนคุณเองเขาไม่กล้าทำร้ายคุณหรอก เด็กคนนี้มันดื้อมาก แต่เขาก็รู้ดีว่าเขาสามารถทำอะไรได้บ้าง ยังไงซะผมก็ฝากดูแลลูกของผมด้วยนะ
โดนเล่นซะแล้วสิ
กู้ชิงเผยใช่ไหม นายอายุเท่าไหร่
ผมอายุสามสิบสามปี จากนี้ไปที่บริษัทคุณจะต้องเรียกผมว่าผู้อำนวยการกู้ แต่ถ้าเวลาอื่นเรียกผมว่าลุงกู้ก็ได้
<laughs> นายเนี่ยตลกจริงๆ นายรู้ว่านายได้เปรียบยังไงจากสถานการณ์แบบนี้ นายแก่กว่าฉันไม่กี่ปีใจฉันเรียกนายว่าลุงเหรอ
ถ้าคุณรู้สึกว่าผมยังหนุ่มอยู่ คุณเรียกผมว่าพี่ชายก็ได้นะ
ฉันมานี่ไม่ได้มาเพื่อเรื่องชื่อนาย ฉันมาเพื่อเตือนนาย หยุดทำตัวมีอำนาจได้แล้ว คนที่อยากให้ฉันทำงานบริษัทก็คือตาแก่ แต่สิ่งที่ฉันจะทำ คือสิ่งที่ฉันตัดสินใจเอง ดังนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือการที่นายทำในสิ่งที่นายอยากทำ ฉันทำในสิ่งที่อยากทำไม่ต้องมาเกี่ยวกัน
ตามที่คุณชายหยวนว่า นับจากวันนี้ผมจะต้องร่วมมือกับคุณ
หยุดเรียกฉันว่าคุณชายหยวนได้แล้ว ฉันจะบอกให้ว่าฉันรังเกียจพวกขี้ประจบ ดังนั้นฉันจะไม่เป็นเหมือนนาย
ดีมาก ฉันมีประสบการณ์มากมายสำหรับคนที่มีหลักการเช่นคุณ
แปลว่าเราเห็นตรงกันเรื่องนี้
แต่หลักการของผม คือการรักษาสัญญา
ผม อยากจะเตือนคุณ
ได้ เลื่อนรถของคุณซะ ผมจะต้องไปนัดสำคัญ เราจะมาพูดเรื่องนี้ในวันพรุ่งนี้
ตกลง ถ้านายร่วมมือกับฉัน ฉันไม่ขวางนาย
ถ้าคุณขวางผม ผมจะขอให้ประธานหยวนยกเลิกการประชุมทันที แล้วคุณก็จะรู้ว่า ความเสียหายทั้งหมดเกิดขึ้นจากคุณ
อืมผอ.กู้ ถ้าคุณว่างั้น เราจะได้เห็นกัน
อ้าวคุณชายหยวนไม่สิคุณเรียกว่าผอ.หยวนมากกว่านะ
หูปากนะ
เป็นไรอะทำงานวันแรกมันสนุกเหรอ เป็นที่ไหนที่พวกเราไม่ได้มีส่วนร่วมเนี่ยมันก็เป็นที่ที่พวกคนน่าเบื่อรวมตัวกันเท่านั้นล่ะนะ
หยุดพูดได้แล้วเรื่องที่ฉันให้นายไปหาล่ะ
อะไรนะ
ที่ฉันให้นายไปหาไง
หยวนหยางไปค่ายทหารหลังจากจบชั้นมัธยมปลายที่เขาเพิ่งกลับมาหนึ่งเดือนก่อนนอกเหนือจากการต่อสู้การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และการแข่งรถเขาทำอะไรอื่นไม่ได้เป็นแค่อันธพาลเท่านั้น กู้ชิงเผยอายุสามสิบสามปีอัจฉริยะหนุ่มเป็นอัจฉริยะที่แท้จริงของการตลาดเลยละเขาน่ะทำอะไรแล้วไม่เคยผิดพลาดมาก่อนมันเป็นไปไม่ได้ที่จะจัดการกับเขาเลยนะ
บอกเรื่องสำคัญมา
สิ่งสำคัญที่สุดคือผู้ชายคนนี้เป็นคนที่อันตรายมากไม่ว่าจะเป็นในแง่มุมความคิดแง่มุมสติปัญญาหรือเชิงกลยุทธ์นายไม่ใช่คู่แข่งถ้านายอยากจะเอาชนะเขานายต้องใช้หมัดของนาย ที่เขากลับมาเพราะการเสียชีวิตของคุณยายของเขา แต่อย่างไรก็ตามเขาจะกลับไปเร็วๆนี้เขามีน้องสาวคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบและน้องชายคนหนึ่งที่อายุห้าขวบพวกเขายังเด็กเกินไปประธานหยวนไม่สามารถให้พวกเขาสืบทอดได้ธุรกิจขนาดใหญ่ของครอบครัวหยวนขึ้นอยู่กับเขา ดังนั้นหยวนหลี่เจียงจึงไม่สามารถปล่อยลูกชายของเขากลับค่ายทหารได้
อย่างนั้นภารกิจใหญ่ที่สุดของฉันไม่ใช่การช่วยบริษัท แต่เป็นการสร้างทายาทคนต่อไป
นั่นอธิบายได้มากกว่าทำไมเขาให้เงินเดือนคุณสูงขนาดนี้นอกเหนือจากหุ้นบริษัท ผู้อำนวยการกู้ที่คุณลาออกจากเราเพราะเรื่องแบบนี้เจ้าหมอนี่แค่คนบ้าที่ไม่มีทักษะอะไรเลยซึ่งไม่มีค่าเลยสักนิดแบบนี้มันไม่ได้ทำเงินให้คุณแม้แต่บาทเดียวหรอกนะแถมยังทำให้คุณได้รับอันตรายอีกมันไม่คุ้มเลยจริงๆ
ฉันไม่สนว่าเขาเป็นใคร แต่สิ่งที่ฉันสนใจสุดคือจุดอ่อนของเขาหลายปีที่เขาทำงานด้านการค้าก็ต้องมีเรื่องแย่อยู่บ้าง
มีแน่นอนเขาเคยหย่า
ฉันไม่แคร์
ฉันบอกนายแล้วว่านายยังไม่ได้คิดลึกพอฟังนะคิดนะว่าคนที่แต่งงานมาเกือบหนึ่งปีพวกเขาจะหย่ากันทำไมอ่ะข้อแรกไม่ใช่เพราะพวกเขารับกันไม่ได้เวลาอยู่ด้วยกันมันน้อยเกินไปในกรณีนี้มีเพียงเหตุผลเดียวคือเขาไม่ชอบเธออีกต่อไปแล้วด้วยสินทรัพย์ที่เขามีแม้กระทั่งผู้ชายก็แต่งงานกับเขาดังนั้นปัญหาไม่ได้มาจากภรรยาของเขาฟังนะไม่ว่าเขาจะมีคนอื่นหรือว่าเขาทิ้งภรรยาของเขาไปเราสามารถเรียกเขาได้ว่าคนไม่ซื่อสัตย์ เราไม่สามารถชนะเขาในด้านธุรกิจเราก็ทำลายเขาในด้านสังคมซะหัวข้อเป็นแท้จริงของพ่อตาแสนดีเป็นเพียงคนซื่อและเป็นยังไง
เยี่ยมไปเลย
ฮะ
เรามาดื่มกัน มา
อ้อ
เขาคนนี้นิสัยเป็นเด็กแต่ยังคงใจอ่อน ยิ่งกว่านั้นฉันยังได้รับการสนับสนุนจากหยวนหลี่เจียงเขาไม่กล้าทำอะไรฉันหรอก ฉันสัญญาดังนั้นฉันก็ต้องลอง แม้ว่าฉันจะไม่อยากจะพยายาม ฉันจะผลักดันเขาให้ได้ก่อน ประธานหยวน หวังว่าจะไม่ได้รบกวนคุณยามดึกนะครับ เกี่ยวกับคุณชายหยวน ผมมีสามเรื่องที่ต้องแจ้ง ข้อแรก ผมจะสอนเขาเท่าที่ผมต้องการ คุณต้องไม่มีการทรมานใจใดๆ ข้อสอง เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะใช้เงินของคุณแม้แต่นิดเดียว เขาจะใช้เงินเดือนของเขาเท่านั้น ข้อที่สาม เขาเป็นทหารที่มีความรุนแรง แต่ผมไม่ใช่ ผมพึ่งพาคุณค่าและศีลธรรม แต่ถ้าเขาตัดสินใจที่จะทำร้ายผม ผมจะไม่ทน และในกรณีนี้ผมจะไม่สามารถสอนเขาต่อได้
<laughs> ไม่ต้องกังวล ทุกอย่างเกี่ยวกับหยวนหยาง คุณตัดสินใจผมจะทำตามคำแนะนำของคุณ ถ้าเขากล้าจะทำคุณ ผมไม่ปล่อยเขาไว้แน่
ครับ ด้วยการสนับสนุนของคุณช่วยให้ผมมั่นใจและผมหวังว่าผมจะทำภารกิจที่คุณมอบหมายให้สำเร็จครับ